ถอยได้ถอยกลับ โอ้ยคนเบิ่งให้เนาะ
หนาว หนาวมาดีที่สูงเลย
วัยรุ่นทำสิครับ
แล้วลมงามเนาะ ไปด้วย
เออนี่โรงเรียนของวัด โอ้ หนาโรงเรียนบ้านดงสารนะพี่น้อง ประเด็นก็บ่เคยเข้ามาเที่ย มาอยู่บ้านดงสารโดนๆก็บ่เคยเข้ามาเที่ยดอกพี่น้องโรงเรียนบ้านดงสารฮอดม.3บ่
ครับ
โรงเรียนบ้านดงสารพี่น้อง
เรียนอนุบาลครับ
โรงเรียนบ้านดงสาร ฮอดม.3พี่น้อง พี่น้องว่าเที่ยวชมบ้านดงสารเด้อบาดนี้สิไปบ้านน้องตั้ง เนี่ยขายของ น้ำมันมีอยู่ไปเติมน้ำมันก่อน เติมน้ำมันก่อน นี่ครับพี่น้องบ้านดงสาร มาถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง ดงสาร เบิ่งบรรยากาศบ้านดงสารครับพี่น้อง น้องตั้งคนพาไป ยายบ่ได้มาเด้อยายพี่น้องเอ้ยพี่ ยายเพิ่นนอนอยู่เพิ่นเจ็บมือเพิ่น มือใคร น้องตั้งพาชมบ้านดงสาร บรรยากาศก็สิประมาณนี้ละครับ บ่ฮ้อนลมเย็นวีอากาศดี ผู้เฒ่าผู้โทก็อยู่เฮียนอยู่ซ่านนะครับนั่น พาพี่น้องชมบ้านดงสาร ขั้นตรงไปพุ่นก็น้องบักแซวแล้วครับพี่น้อง ก็นั่งเล่น โอ้ เสียงจักจั่นนะ เสียงจักจั่นดังแฮงเนาะ
ธรรมชาติเนาะบ่ได้
เออ ธรรมชาติ บ้านดงสารเด้อพี่น้อง มีคนอยู่บ่ล่ะ มาเติมน้ำมันครับ มีตังค์ก็มาเติมน้ำมัน แก๊สโซฮอล์ 91 พี่น้อง ลิตรละจักบาทจังเนี่ย จักบาทบ่แล้ว 50 บาทวะ
50 บาทขึ้นไป
เออ ลิตรละ 50 บาท มันมาเติมให้บ่ โอ้ พุทธคุณกับน้องบักแซวเด้อพี่น้อง ขอบคุณกับป้าน้องบักแซว บรรยากาศงาม
200
200
91 9 ไปเบิดเนาะ ฮะ 10 บาท
ครับ ตอนนี้ก็เติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เที่ยวชมวิวกัน ว่าเช็ดภาพคือมื้อนั้นให้พี่น้องเบิ่งหวานแหววก็คือสิบ่ได้เห็นเด้อพี่น้อง บาดนี้คุณยายเพิ่นบ่มีแฮง
<laughs>
เออ เราตื่นขึ้นพุ้นละ คันเราไคแน่พุ้นละ เดี๋ยวเราย่างเบิ่งจักหน่อยดอก ว่าไหนเราก็ย่าง อยากไปย่างนั่นนั่นนะ อันตั้ง
ครับ
ทุ่งนาป่าเขาแหม นำคันแท้แหม วิวงามๆ แหม หม่องมันเฮาไปใส่เบ็ดแหม โอ้ย เขากำลังเหลืองงามนะ
ยังบ่เกี่ยวบ่นะ
เออ อยากให้น้องตั้งกับคุณยายเพิ่นไปย่างจักหน่อย เอาวิว เขาบ้านอื่นเพิ่นบ่มีเขาเด้ เพิ่นยามนี่เนาะ เดือน 5 ยามแล้งเนาะ ยามนี่ มีแต่บ้านเฮาเด้เฮ็ดนา เด้อพี่น้อง ซอยตอกซอยบ้านดงสารล่ะ พาพี่น้องอ้อมเบิ่ง
ลืมหมดเลย
ฮะ
ลืมหมดเลย
ลืม
ซอยหลายโพด
อ๋อ โอ้ ต้นนี้ยังวะพี่น้อง ครับ เมื่อคืนบ้านนี่ก็งานบ้านหลังนี้แหละครับ เพราะว่ามันมีหลายงานบ้านดงสาร เขาเจ้าหัวแต่แล้วงานครับ นี่แหละครับ วิวของบ้านดงสารเด้อพี่น้อง โอ้ พ่อใหญ่เสียงเลี้ยงอันนั่นหลายแต่เนี่ย ถามมึงยาบ่
ครับ
เอาเงินนะ ต้องตั้งคนไปถามมึงยาให้ยายก่อน นี่วะ ฮะ อ๋อ
อันนี้
แข็ง อันนี้อยู่ไหนอะ
ต้องตั้งมาซื้อยาให้ยายครับ ไปร้านนั้นเพิ่นบ่มี
ครับ จักบาท
3 บาท
ยังจักบาท
อะไร
เงินทอน 5 บาท
อันนี้ 13 ทอน 7 บาท
จักบาท
10 บาทมั้ง เฮ้ย พริกป่นเท่าไหร่วะ
พริกป่น 5 บาท
8 บาท
นี่ 40 บาท
ได้ยาอะไร เพียแคม เพียแคม ที่เพิ่นตามหายานี่แหละ อ้อมบ้าน <laughs> คุณยายกิน เพิ่นปวดมือ ไป เอารถ เอารถ เพิ่น เพิ่นปวดมือบัดนี้ น้องตั้งเลยหายาไปเพิ่น
ยาวะ
โอ้ เพิ่นสานหยังเนาะพี่น้อง บ่ได้เข้าไปเบิ่ง นี่นะ เพิ่นสานหยังตั้ง
เขาเอิ้นว่าหยังบุ เขาเจ้าไปใส่ปลานะ
โอ้ ใส่ปลาบ่เนี่ย
ครับ
โอ้ บ่ได้เข้าไปเบิ่ง บ่ได้ หัวแต่เห็น บ่ขี่รถออกมาจังเห็น
ว่าลืมชื่อผมก็ได้
เพิ่นไปดักปลาครับ แนวไปดักปลาเนาะ
บางเทื่อก็มีเป็นสามเหลี่ยมอะนะ
เออ ครับพี่น้อง คลิปหน้ายังพ้อกันใหม่เด้อ บัดนี้คลิปเป็นบ้านน้องตั้งบัดนี้